ช่วงนี้แถวบ้านฝนตกยาว ชวนซดต้มข่าปลานิลร้อนๆซดแซ่บหอมสมุนไพร ช่วยไล่หวัดได้ดีเลยค่ะ เตรียมเครื่องสมุนไพรหั่นตะไคร้ใส่ข่าอ่อนไปเลยเยอะๆ แล้วมาทุบหอมแดง เตรียมหั่นมะเขือเทศ และเตรียมหั่นเห็ดฟางรอไว้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้ทอดพริกแห้งรอไว้นำมาโขลกหยาบตักพักไว้แล้วโขลกพริกจินดาต่อเลย โขลกพอแตกเหมือนกัน วันนี้สอยปลานิลมาตัวใหญ่มาก ต้มน้ำให้เดือดใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดและหอมแดงผงปรุงรส
และ
ตอนน้ำเดือดๆให้ใส่ปลานิลลงไปเลย ใส่เกลือและเห็ดฟาง วันนี้ได้มาดอกใหญ่ๆตุ้มๆเลย ช้อนฟองที่ลอยหน้าออก จากนั้นเราก็จะใส่กะทิ บ้านตุ้ยใช้กะทิแท้ 100%ของเรียลไทย รอให้น้ำเดือดอีกครั้งก็ใส่มะเขือเทศ ลืมบอกไปว่าให้คนตอนน้ำเดือดแล้วจะได้ไม่คาว เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา เพิ่มความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียก รอให้เดือดอีกครั้งแล้วปิดเตาได้เลย จากนั้นเราก็จะใส่พริกจินดาโขลก ตามด้วยพริกแห้งทอดที่เราโขลกไว้ ผักชีไทย ผักชีฝรั่ง และใบกะเพราเพิ่มความหอม ปิดท้ายหม้อนี้ด้วยน้ำมะนาวสด หม้อนี้สมุนไพรแน่น ทุกตัวมีสรรพคุณเป็นยา เนื้อปลาก็มีประโยชน์ ซดร้อนๆช่วงฝนตกแบบนี้ดีเลย เสร็จแล้วค่ะ ต้มข่าปลานิล แซ่บและหอมมาก ราดน้ำต้มยำฉ่ำๆ กินข้าวด้วยกันนะคะ